สวัสดีทุกท่านครับผมช่างอาทิตย์จากเพจแบบบ้านแสงตะวันนะครับวันนี้นะครับก็จะพาทุกท่านนะครับมาชมเป็นบ้านชั้นครึ่งนะครับสไตล์ไทยประยุกต์นะครับหลังนี้ต้องบอกเลยว่าเหมาะสำหรับภูมิอากาศประเทศไทยนะครับเพราะว่าด้วยรูปทรงหลังคานะครับที่เป็นทรงไทยนะครับคือทรงไทยก็คือหลังคาเขาจะมีชายคานะครับรอบบ้านเลยนะครับ สังเกตได้นะครับอันนี้ก็จะป้องกันในเรื่องของฝนสาดนะครับได้อย่างดีเลยนะครับฝนสาดก็คือช่วงฝนตกที่ไม่มีลมกระโชกนะครับอันนี้จะป้องกันได้เลยเพราะว่าฝนก็จะตกลงมาในแนวดิ่งนะครับแนวชายคา1 เมตรถ้าเป็นลักษณะทรงโมเดิร์นอันนั้นก็จะอาจจะป้องกันเรื่องของฝนสาดได้ยากหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นบ้านไม่อยากมีปัญหาฝนสาดระเบียงอะไรอย่างนี้นะครับบ้านหลังนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์เลยทีเดียวนะครับสำหรับรูปทรงนะครับรูปทรงของหลังคาเนี่ยหลังคาชุดนี้เขาจะเรียกว่าหลังคาทรงมะนิลานะครับทรงมะนิลาก็คือเป็นหลังคาปั้นหยานะครับแต่ว่าจะมีจั่วนะครับขึ้นมาตกแต่งด้านบนนะครับมีจั่วเล็กๆนะครับถ้าปั้นหยาจะตรงสันหลังคาตรงนี้จะตัดตรงเข้าไปนะครับเป็นรูปทรงของพีระมิดนะครับถ้าตัวนี้ก็จะมีจั่วข้างบนนะครับตกแต่งด้วยหน้าจั่วตรงนี้นะครับเป็นไม้แนวตั้งหน้าจั่วนะครับเป็นลักษณะของไม้กึ่งนะครับตรงนี้หาซื้อได้ตามร้านขายพวกไม้เนื้อแข็งทั่วไปนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีประดับไปด้วยค้ำยันนะครับค้ำยันหลังคารูปแบบก็จะเป็นแบบไทยๆนะครับ สำหรับประตูตัวนี้ก็จะเป็นชุดสำเร็จนะครับสามารถหาซื้อได้ตามห้างวัสดุทั่วไปนะครับรูปแบบของพวกราวระเบียงนะครับหลังนี้ก็จะออกแบบให้เดินหน่อยนะครับด้วยการออกแบบด้วย สแตนเลสนะครับดูสวยงามนะครับหรือว่าถ้าอยากจะประหยัดงบหน่อยก็ใช้เป็นเหล็กกล่องก็ได้แต่เหล็กกล่องก็คือปัญหาก็คือ1สีที่เราทาเนี่ยนานๆไปมันก็จะซีดนะครับแล้วก็คือซีดไม่เท่าไหร่หรอกแต่ว่าเรื่องของสนิมนะครับก็จะตามมาแต่ถ้าท่านใช้เป็นสแตนเลสนะครับก็จะอายุการใช้งานนะครับเรื่องของคราบสนิมก็จะไม่ค่อยมีนะครับสมมุติว่าสีมันหมองเนี่ยมันก็มีผลิตภัณฑ์ที่ให้เรามาขัดนะครับพอขัดเสร็จแล้วมันก็จะเหมือนใหม่เลยนะครับอันนี้เรื่องของวัสดุนะครับสำหรับรูปแบบนะครับวัสดุการตกแต่งอย่างผนังนี่ก็เป็นผนังที่ตกแต่งไม่เยอะนะครับก็เป็นฉาบเรียบทาสีซะส่วนใหญ่นะครับแล้วก็จะมีส่วนที่เพิ่มเติมก็คือเรื่องของหินประดับนะครับโดยมีบัวนะครับบัวคานขึ้นมาตัดนะครับให้แบ่งแนวชัดเจนคือถ้าสมมุติว่าเราจะเก็บงานอย่างเงี้ยถ้าเราไม่มีบัวนะครับการเก็บงานของช่างนี่ยากมากเพราะฉะนั้นบ้านเนี่ยก็ใช้บัวนะครับในการปิดงานนะครับคือภาพรวมการทำบัวนี่สวยแน่นอนนะครับบ้านก็จะมีเหลี่ยมมีสันมากขึ้นนะครับดูดีนะครับผมมาดูรอบๆบ้านกันนะครับ สำหรับหลังนี้นะครับเห็นได้ชัดเลยว่าฝั่งด้านขวามือเนี่ยจะเป็นใต้ถุนนะครับใต้ถุนตรงนี้โล่งตั้งแต่หน้าบ้านนะครับถึงหลังบ้านเลยทะลุเลยนะครับสมมุติเรามีที่ดินด้านหน้าแคบๆอย่างเงี้ยนะครับแล้วข้างหลังเป็นสวนหลังบ้านแบบกว้างเลยอย่างเงี้ยก็สามารถทำเป็นพูดง่ายๆคือถนนนะครับทะลุเข้าไปด้านหลังได้เลยนะครับนี่คือจุดเด่นของตัวบ้านนะครับนี่ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็ไม่มีอะไรมากนะครับ นี่ด้านข้าง นี่ครับเป็นไงครับสวยรูปทรงสวยถูกใจไหมครับเดี๋ยวมาดูฟังก์ชันด้านในกันนะครับว่าจะถูกใจไหมนะครับสำหรับหลังนี้นะครับฟังก์ชันด้านในนะครับผมจะประกอบไปด้วย3ห้องนอน3ห้องน้ำนะครับห้องน้ำจะเยอะนิดนึงโดยทั่วไปบ้านจะอยู่ที่3ห้องนอน2ห้องน้ำนะครับหลังนี้จะพิเศษหน่อยนะครับก็คือมี3ห้องน้ำนะครับถ้าสังเกตแปลนนะครับตรงโถงบริเวณนี้จะเป็นรูปทรงยาวนะครับให้เข้ากับตัวบ้านนะครับแล้วก็รู้สึกผมไม่พูดถึงจุดเด่นมากหรอกมันก็มีจุดด้อยด้วยนะครับของหลังนี้ก็คืออย่างหน้าระเบียงตรงนี้จะไม่ได้เน้นเท่าไหร่นะครับส่วนใหญ่จะให้ความสำคัญนะครับพื้นที่ใช้สอยไปกับตัวภายในซะมากกว่านะครับระเบียงตรงนี้ก็ถือว่าไม่เยอะนะครับแต่ว่าก็ยังสามารถเพิ่มได้นะครับไม่ใช่ว่าไม่ให้ความสำคัญนะครับแต่ว่าพูดถึงถ้าสมมุติว่าอย่างเราชอบบ้านหลังนี้แต่เราไม่ชอบระเบียงนะครับก็สามารถยืดระเบียงตรงนี้เพิ่มออกมาได้อีกนะครับอันนี้ก็เป็นแนวทางในการแก้ปัญหานะครับแต่สำหรับใครระเบียงไม่ค่อยนั่งหรอกอาจจะอยู่ใต้ถุนอะไรเงี้ยหรือว่าอยู่ในบ้านนะครับตรงนี้ก็สำหรับยืนชมวิวแค่นั้นเองนะครับเพราะว่าอย่างพื้นที่ตรงนี้นะครับก็ยังมีชายคานะครับ คือแดดก็ไม่ได้ส่องทั้งวันนะครับก็ยังมีชายคาตรงนี้นะครับป้องกันอยู่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรื่องสำคัญคือถ้าเราหันทิศหน้าบ้านที่ตรงบริเวณทิศที่เหนืออย่างเงี้ยคือทิศเหนือเนี่ยแดดมันจะล่มทั้งวันนะครับอันนี้สบายแน่นอนนะครับแต่ถ้าหันหน้าไปทางทิศใต้อย่างเงี้ยระเบียงก็จะหนักหน่อยเพราะว่าแดดจะส่องทั้งวันหรือว่าทิศตะวันออกอย่างเงี้ย ที่ว่างนอนก็ยอมให้ส่องตอนเช้า แต่ตอนบ่ายไม่ส่องอันนี้ก็แล้วแต่นะครับก็ต้องดูที่ดินของเราด้วยนะครับพูดถึงฟังก์ชันกันต่อนะครับสำหรับห้องนอนนะครับ ห้องนอนจะแบ่งเป็น 2 ส่วนนะครับ ส่วนที่อยู่ด้านบนนะครับก็คือมี 2 ห้องนอนนะครับแล้วก็ห้องนอนโซนที่อยู่ชั้นกลางนะครับ ชั้นของห้องรับแขกนะครับชั้นบนก็อาจจะเหมาะสำหรับเจ้าของบ้านนะครับ คุณพ่อคุณแม่อย่างห้องนอนด้านหลังเนาะผมว่าน่าจะเหมาะกับลูกๆนะครับเรียนโซนกันนะครับ ก็คือพ่อกับแม่ก็จะใกล้ชิดกันหน่อย ตรงนี้ก็จะ2ห้องนี้ก็จะใช้ห้องน้ำร่วมกันสะดวกนิดนึงนะครับ แต่ถ้าอยากได้ห้องน้ำในตัวก็สามารถย้ายประตูเข้ามาอยู่ในห้องนอนห้องด้านหน้าได้นะครับ ส่วนด้านหลังถ้าย้ายไปแล้วจะไม่มีห้องน้ำเข้าก็อาจจะต้องลงมาเข้าห้องครัวก็อาจจะไกลไปสักนิดนึงนะครับ แต่เบื้องต้นผมออกแบบให้ใช้ร่วมกันก็มาวิเคราะห์อีกห้องนึงนะครับ ห้องนึงก็จะอยู่ด้านล่างนะครับ step จะต่างกันนะครับ ไม่ต้องคือดูทีวีเสร็จอะไรงี้เข้าห้องนอนโดยที่ไม่ต้องขึ้นบันไดนะครับ ก็จะเหมาะสำหรับผู้สูงอายุนะครับที่ไม่สะดวกในการขึ้นลงบันไดนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับสำคัญเลยสำหรับผู้สูงอายุก็คือเรื่องของห้องน้ำนะครับ หลังนี้ก็จะมีห้องน้ำในตัวด้วยนะครับ ก็คือสะดวกเพราะว่าถ้าเกิดว่าสูงอายุเนี่ยอาจจะเข้าห้องน้ำบ่อยนะครับ เพราะว่าร่างกายอาจจะไม่ได้เหมือนกับวัยหนุ่มวัยสาวนะครับ หรือว่าวัยทำงาน เพราะว่าจำเป็นที่ต้องใช้ห้องน้ำก็ตรงนี้ก็อำนวยความสะดวกนะครับ ห้องน้ำอยู่ไม่ไกลครับ เดินไม่ไกลนะครับ ไม่ถึงกับเมื่อยขานะครับโอเค คราวนี้ก็มาวิเคราะห์ถึงห้องครัวนะครับ ห้องครัวนี่อยู่ชั้นห้องรับแขกเลยนะครับ ก็มีแบบหลายๆหลังของผมจะออกแบบให้อยู่ใต้ถุนนะครับ แต่ว่าตรงนี้ใต้ถุนเราออกแบบให้โล่งแล้ว เพราะฉะนั้นห้องครัวก็เลยยกขึ้นมาอยู่ด้านบนนะครับสำหรับเรื่องกลิ่นก็ไม่ต้องห่วง ตรงนี้มีประตูนะครับ มีประตูสำหรับปิดกั้นเพื่อไม่ให้กลิ่นในการประกอบอาหารออกมานะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็ออกแบบอย่างนี้ก็ผมแนะนำเป็นครัวเตรียมอาหารซะมากกว่านะครับ ถ้าจะประกอบอาหารมีเตามีอะไรผัดเผ็ดผัดกะเพราอย่างนี้แนะนำให้ต่อเติมด้านหลังดีกว่านะครับ เพราะว่าอาหารไทยนี่ต้องยอมรับว่ากลิ่นแรงมากนะครับ ถ้าบ้านลักษณะนี้นะครับ แนะนำให้ ต่อเติมด้านหลัง หรือทำแยกเป็นอีกหลังหนึ่งจะเหมาะมากกว่านะครับ ถ้าเป็นครัวแบบไทยแบบผัดแบบชงชางเลยนะครับ เพราะว่าคือประตูยังไงก็เอาไม่อยู่นะครับสำหรับกลิ่นหรือว่าอีกวิธีหนึ่งก็เราก็ติดตั้งฮูดนะครับฮูดดูดควันระบายอากาศนะครับ อันนั้นก็ช่วยได้เยอะเหมือนกันนะครับส่วนด้านล่างคงไม่มีอะไรนะครับ เพราะฟังก์ชันด้านล่างนี่คือเปิดโล่งนะครับ แต่ก็มีบันไดนะครับ บันไดที่เชื่อมระหว่างห้องโถงนะครับ ด้านบนห้องรับแขกนะครับ บันไดนี้ก็เหมาะนะครับ สมมุติว่าเราไปจ่ายตลาดนะครับ เรามีสัมภาระหรือวัตถุดิบเครื่องครัวอะไรต่างๆนะครับ ที่จะซื้อมาเก็บไว้ในตู้เย็นนะครับ ก็ถอยรถเข้ามานะครับ แล้วก็ขนส่งนะครับ ก็คือถือขึ้นไปหิ้วขึ้นไปบันไดตรงนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเรามาเดินขึ้นด้านหน้าผมว่าระยะทางนี้ค่อนข้างไกลมากนะครับอย่างผมเองมีแม่บ้านนะครับก็ชอบไปห้างแมคโครเนี่ยโอ้โหซื้อมาทีนึงแบบขนกันแบบ 4-5 เที่ยวก็ไม่หมดนะครับ ก็เลยแบบถ้าอย่างเงี้ยผมว่าเหมาะที่สุดนะครับ มีเสียงรบกวนนิดนึงนะครับพอดีช่วงนี้ช่างเขาปูกระเบื้องอยู่ สะดวกครับสำหรับ พ่อบ้านนะครับเพราะว่าแม่บ้านไม่น่าจะถือขึ้นมาเอง <laughs> คล้ายๆผมก็โอ้โหพ่อบ้านเนี่ยก็แม่บ้านไปจับจ่ายใช้สอยกลับมานี่โหเรานี่หิ้วบางทีมันหิ้วไกลก็โอ้โหหนักเหมือนกันนะครับนี่ก็สะดวกครับหิ้วขึ้นมาปั๊บเข้าไปแช่ตู้เย็นได้เลยนะครับ เดี๋ยวเสร็จจากนี้นะครับรีวิวตรงนี้เดี๋ยวผมมีรูปบ้านที่ลูกค้าสร้างเสร็จนะครับแล้วก็ส่งรูปมารีวิวแต่พอดีมีรูปน้อยไปนิดนึงนะครับมีอยู่รูปหนึ่งรูปด้านหน้าก็ลองดูประกอบกันนะครับว่าพอสร้างจริงแล้วมันสวยถูกใจไหมแต่ว่าก็มีการปรับเปลี่ยนไม่เยอะแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานตกแต่งอย่างเช่นเสาหินอย่างเงี้ยนะครับก็จะประหยัดงบหน่อยอาจใช้เป็นการทาสีนะครับโทนสีก็แล้วแต่ความชอบนะครับของแต่ละบุคคลนะครับแต่ก็มีคอมเมนต์นะครับจากลูกค้าที่เขาสร้างจริงนะครับว่าหลังเนี้ยคือพอดีก็ใช้ประตูไม้เหมือนแบบเลยนะครับปัญหาที่เกิดขึ้นคือประตูไม้เนี่ยเวลาแดดส่องฝนตกใส่อย่างเงี้ยนานๆไปมันก็จะสีซีดคือเขาไม่ได้ทนฝนมากนะครับถ้าเป็นประตูไม้ที่คุณภาพต่ำนะครับถ้าเป็นไม้ที่โรงงานดีๆเขาอบน้ำยาอบอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วเป็นไม้เนื้อแข็งคุณภาพดีอันนี้ไม่ต้องห่วงเรื่องของแดดของฝนเลยนะครับนี่คือคอมเมนต์จากลูกค้านะครับเขามองว่าแดดส่องแล้วก็ฝนสาดลูกค้าก็กังวลเรื่อง อายุการใช้งานนะครับแต่เบื้องต้นตรงนี้นะครับถ้าเปลี่ยนเป็นกระจกได้ก็น่าจะหมดห่วงเรื่องนี้นะครับจะใช้เป็นกระจกก็สวยงามเหมือนกันนะครับหรือว่าถ้าใช้บานไม้ก็แนะนำให้ลองดูเป็นไม้ที่มีคุณภาพหน่อยนะครับไม้เนื้อแข็งนะครับถ้าเป็นเพราะบางที่เนี่ยมันจะเป็นมันไม่ใช่ไม้เนื้อแข็งแท้ครับมันเป็นไม้รวมนะครับบานถูกๆหมื่นกว่าบาทอย่างนี้ก็มีรูปร่างหน้าตาเหมือนกันแต่ความจริงเนื้อไม้เนี่ยมันคนละเกรดนะครับก็ท่านก็ลองวิเคราะห์กันดูก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวเชิญชมได้เลยครับ มาดูกันต่อนะครับสำหรับขนาดตัวบ้านนะครับแล้วก็ขนาดที่ดินที่เหมาะสำหรับสร้างบ้านหลังนี้นะครับหลังนี้นะครับมีหน้ากว้างนะครับหน้ากว้างก็คือวัดจากฝั่งซ้ายไปฝั่งขวานะครับก็จะอยู่ที่11เมตรนะครับโดยจะแบ่งเป็น3ช่วงเสานะครับแบ่งเป็นฝั่งขวา3เมตร50ช่องกลาง3เมตร50นะครับแล้วก็ฝั่งซ้ายมือจะกว้างหน่อยอยู่ที่4เมตรนะครับรวมกันเป็น11เมตรนะครับส่วนความลึกนะครับวัดจากเสาต้นหน้าระเบียงนะครับถึงเสาต้นสุดท้ายนะครับอยู่ที่ 11.5 เมตรนะครับแต่ถ้ารวมบันไดไปด้วยนะครับก็คือ2เมตร20นะครับก็จะเป็น 13.7 เมตรนะครับโอเคต่อไปคือเรื่องของขนาดที่ดินนะครับขนาดที่ดินที่เหมาะสำหรับสร้างบ้านก็เหมือนกับหลายๆคลิปที่ผมแนะนำนะครับควรจะมีระยะห่างนะครับจากแนวเขตที่ดินถึงผนังบ้านไม่น้อยกว่า2เมตรนะครับนี่คือที่ดินที่เหมาะสำหรับสร้างบ้านและ สามารถยื่นขออนุญาตปลูกสร้างได้โดยที่ไม่ต้องตัดหน้าต่างออกเลยนะครับ มาดูกันครับ ถ้าฝั่งซ้าย2เมตรฝั่งขวา2เมตรนะครับรวมกันแล้วก็อยู่ที่15เมตรส่วนความลึกนะครับด้านหลัง2เมตรด้านหน้าคุณเว้นสัก3เมตรเผื่ออย่างอื่นด้วยนะครับจอดรถหรือจัดสวนนะครับถ้า2เมตรมันน้อยไปนะครับผมเผื่อหลัง2หน้า3นะครับรวมตัวบ้านแล้วเป็น 18.7 นะครับนี่คือขนาดที่ดินที่เหมาะสำหรับสร้างบ้านหลังนี้นะครับตามตัวเลขนี้เลยนะครับต่อไปนะครับสำหรับเรื่องของงบประมาณในการก่อสร้างนะครับหลังนี้นะครับผมคำนวณ พื้นที่ใช้สอยออกมาแล้วนะครับรวมทั้งหมดจะอยู่ที่156ตารางเมตรนะครับแต่จะแบ่งชั้นล่างนะครับเป็นชั้นล่างก็คือพื้นที่ของใต้ถุนนะครับ พื้นที่ใต้ถุนก็คือบริเวณนี้นะครับจะแยกพื้นที่ใช้สอยออกมานะครับตรงนี้จะมีพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่40ตารางเมตรนะครับเพราะฉะนั้นการคำนวณผมจะแยกเป็น2ชุดนะครับชุดบนกับชุดล่างนะครับเรามาคำนวณข้างบนก่อนนะครับข้างบนทั้งหมดนะครับ156นะครับผมลบ40ออกไว้ก่อน นะครับชั้นบนจะมีพื้นที่สอยประมาณ116ตารางเมตรนะครับผมจะคำนวณที่ตารางเมตรละ 13,000 บาทก็แล้วกันนะครับเพราะหลังนี้ดีเทลค่อนข้างเยอะนะครับคูณเลยครับ 13,000 บาทนะครับ นี่คือค่าใช้จ่ายนะครับในส่วนของภายในนะครับข้างบน เดี๋ยวเราเก็บยอดนี้ไว้นะครับคราวนี้เราจะมาคำนวณ ในส่วนของใต้ถุนก็คือ40ตารางเมตรนะครับตรงนี้ผมให้ราคาที่ตารางเมตรละ 10,000 ก็แล้วกันนะครับเพราะว่าถุนตรงนี้การออกแบบตกแต่งอะไรมันไม่ได้เยอะนะครับมันจะเทียบกับภายในไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นจะประเมินที่ตารางเมตรละ 10,000 นะครับผมคูณเลยนะครับเพราะจริงๆ 10,000 ก็แพงอยู่แต่ว่าเบื้องต้นประเมินเท่านี้ไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปต่อรองกับช่างบางทีเขาอาจจะคิดแค่ 5,000 ก็ได้นะครับแต่เบื้องต้นผมคำนวณเท่านี้ก่อนนะครับรวมแล้วได้ 400,000 นะครับก็จะนำมารวมกับตัวแรกนะครับผมเอาตัวแรกนะครับ 1.5 ล้านบวก 400,000 บาทนะครับ ค่าก่อสร้างโดยประมาณนะครับอันนี้ก็จะอยู่ประมาณ 1,908,000 บาทนะครับเอาตัวเลขกลมๆก็ได้ครับสักประมาณ 1.9 ล้านนะครับนี่คือราคาประเมินนะครับหลังใหญ่พอสมควรนะครับแต่จริงๆต้องลองสอบถามไปทางผู้รับเหมาดูนะครับว่าเขาคิดตารางเมตรเท่าไหร่นะครับถ้าเขาไม่ได้คิดแพงเหมือนผมเราก็สามารถนำมาคูณได้เลยนะครับโดยแยกข้างบนกับข้างล่างนะเพราะการก่อสร้างเนี่ยราคามันต่างกันแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราให้เขาคิดแยกแบบนี้นะครับก็จะเป็นผลดีสำหรับตัวเจ้าของบ้านเองด้วยนะครับ โอเคถ้ายังไงคลิปนี้ก็จะจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ